อันเพิ่นเอามาล่ามไว้ไฮ่นาไฮ่นี่แหละจ้า เฮ็ดเป็นแบบว่าเขาเจ้ามีฟาร์มนะจ้าเนาะพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อันนี้ละ ที่แรก เอา หวยมาหาเจ้าของ <laughs> เล็ดต้นให้นะจ้าเนาะ นี่ล่ะ สาวไทยในต่างแดน โปโลเน่ได้จ้า ถ้าก็ว่า ลูกท้อเอาไว้ให้ลิงถือ เพิ่นว่า อันบัดนี้ นั่งปึกนี่ก็ มันกันไปบ่ได้ สมัยก็สิเศร้าเนาะจ้าเนาะ อันนี้ย่างกลับบ้านจะเลิกงานเด้อ นี่เห็นบ่เนี่ย พายกระเป๋าจ้า เอาวิวสวยๆ มาฝากได้ สมัยจะให้เบิ่งม้าเด้อ แม่กับลูก ให้มันพ่อกับลูกบุดอก ย่างตากฝนมา แต่ว่าบัดยามนี่มีแดดจักหน่อยก็ยังว่าห้วยหาจอบเอาให้ก็จอบปลาขอน <laughs> จอบปลาบ่อนแหม สมัยกะ เพราะมีชีวิตชีวานำเพิ่นล่ะ คือสิแม่นแม่กับลูกว่าเบิ่งเซิงลาวมีนมแหม <laughs> เด้อนี่แหม ผู้ใดว่างามบ่ เฮ็ดเป็นแบบว่าเขาเจ้ามีฟาร์มนะจ้าเนาะพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อันนี้ล่ะ ที่แรก เอา หวยมาหาเจ้าของ <laughs> สมัยกะ เพราะมีชีวิตชีวานำเพิ่นล่ะ คือสิแม่นแม่กับลูกว่าเบิ่งเซิงลาวมีนมแหม <laughs> เด้อนี่แหม ผู้ใดว่างามบ่ พวกเพื่อนฝูง <laughs> อันผู้ใดสิให้เซาก็ส่งเสียงมาแน่เด้อ สมหมายไปบ่ได้แล้ว ไว้นี่เลย เพิ่นเอาล่ามไว้ตรงนี้เลย นี่แหละทางสมหมายสิย่าง กะอยากสู้อยู่แม่จ้า หมู่พวกเพื่อนฝูง สมหมายคือท้อแท้ เบิ่งท่าทางสมหมายเด้อ สมหมายจอบปลาบ่อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ่อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว บ่อนตึกแหแหม <laughs> เบิ่งในเปียงสมหมายสิเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อ เบิ่งแน่ ไว้ ถิ่มไว้ ว่าซั่นเพิ่นแนะนำ สมหมายกะ อันนี้ได้ 3 นาทีแล้วจ้า เว้าเรื่องสิบ่เฮ็ด บัดที่นี่เบิ่งเด้อ สมหมายสิเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ ย่างตากฝนมา แต่ว่าบัดยามนี่มีแดดจักหน่อยก็ยังว่าห้วยหาจอบเอาให้ก็จอบปลาขอน <laughs> จอบปลาบ่อนแหม ขามาขาไปก็ 30 นาทีแม่จ้า เพิ่นก็เลยว่ามันหน่อยโพด ถ้าไล่ก็ไล่ว่าหมู่พวกเพื่อนฝูง <laughs> ตั๋วเจ้าของซุมื้อซุมื้อ ลงคลิปยาวไปเลย ไลฟ์สดสมัยกะ เพิ่นก็บอกให้ยี่ดอกเอื้อย ลาวคนเยอรมัน ลาวว่า อัน เฮาไลฟ์ไว้ ย่างกลับบ้านเด้อจ้า มีแดด มื้อคืน มื้อวันอาทิตย์เนี่ย ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน มาเฮ็ดงานตอนเช้ากะเด้อ รายงานตัวจ้า สมัยเลิกงานแล้ว สมัยย่างกลับบ้านจ้า เอ็กเซอร์ไซส์ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ 49 กิโลค่ะ <laughs> เล็ดต้นให้นะจ้าเนาะ นี่แหละ สาวไทยในต่างแดน โปโลเน่ได้จ้า <laughs> ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อจ้า ฮักและคิดฮอดหมู่สุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้านะ อ่อนเล็ดต้นเจ้าของแม่จ้า คลิปนี้สมัยก็สิเอาประมาณจัก 3 นาทีพุ้นละ เป็นคลิปยาวไปนะจ้าเนาะ เพราะว่าขามาขาไปก็ 30 นาทีแม่จ้า เพิ่นก็เลยว่ามันหน่อยโพด ถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์ ขามาขาไปก็ 30 นาทีแม่จ้า เพิ่นก็เลยว่ามันหน่อยโพด ถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์ ลงคลิปยาวไปเลย ไลฟ์สดสมัยกะ เพิ่นก็บอกให้ยี่ดอกเอื้อย ลาวคนเยอรมัน ลาวว่า เฮาไลฟ์ไว้เด้อ รายงานตัวจ้า สมัยเลิกงานแล้ว สมัยย่างกลับบ้านจ้า เอ็กเซอร์ไซส์ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ 49 กิโลค่ะ เบิ่งท่าทางสมัยดู สมัยจอบปลาบ่อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ่อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว อันนี้แม่กับลูก ก็สิแม่นแม่กับลูกแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นอยู่นำกันจ้า นี่ล่ะ อาหารหูอาหารตายามมื้อเช้าสมัยมาก็ได้ มันเพิ่นบ่เอาเข้าคอกได้จ้า เพิ่นเอาลาม เบิ่งท่าทางสมัยดู สมัยจอบปลาบ่อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ่อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อจ้า ฮักและคิดฮอดหมู่สุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้านะ ต้นไม้แบบนี้เขาเจ้าเอายามาฉีดซะก่อน เขาเจ้าจั่งตัดแม่จ้า เบิ่งคนสวยนะย่าโดนแล้ว สมัยเอิ้นหาแดด มื้อนี้ก็เอิ้นหาแดดคือเก่าล่ะจ้า อันนี้ย่างกลับบ้านจ้า เลิกงานเด้อ นี่เห็นบ่เนี่ย พายกระเป๋าจ้า เอาวิวสวยๆมาฝากเด้อ สมัยจะให้เบิ่งม้าเด้อ แม่กับลูก คือแม่นพ่อกับลูกบุดอก ขามาขาไปก็ 30 นาทีแม่จ้า เพิ่นก็เลยว่ามันหน่อยโพด ถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์ ย่างกลับบ้านเด้อจ้า มีแดด มื้อคืน มื้อวันอาทิตย์เนี่ยฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน มาเฮ็ดงานตอนเช้ากะยัง เบิ่งท่าทางสมัยดู สมัยจอบปลาบ่อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ่อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว เอาหมู่พวกเพื่อนฝูง <laughs> ตัวเจ้าของซุมื้อซุมื้อก็คิดฮอดหมู่ก็อดบ่ได้ก็ทำคลิปคือเก่าล่ะจ้า จักมันเหลืออีหยังแน่ ตั้งค่าอีหยังก็บ่ทันได้ได้อยู่สมัยละ โอ้ย บ่อนตึกแหแหม <laughs> เบิ่งในเปียงสมัยสิเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อ เบิ่งแน่ ไว้ ถิ่มไว้ ว่าซั่นเพิ่นแนะนำ สมัยก็อันนี้ได้ 3 นาทีแล้วจ้า เว้าเรื่องสิบ่เฮ็ด บัดที่นี่เบิ่งเด้อ สมัยสิเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ แล้วขอแต่ว่าเฮาไลฟ์เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถ้าไลฟ์ 30 นาทีมันก็บ่ได้เด้อเธอ ว่าซั่นเพิ่นว่า สมัยย่างมาไปกลับนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ 30 นาที สมัยก็ เพราะมีชีวิตชีวานำเพิ่นล่ะ คือสิแม่นแม่กับลูกว่าเบิ่งเซิงลาวมีนมแหม <laughs> เด้อนี่แหม ผู้ใดว่างามบ่ ตากฝนมา แต่ว่าบัดยามนี่มีแดดจักหน่อยก็ยังว่าห้วยหาจอบเอาให้ก็จอบปลาขอน <laughs> จอบปลาบ้อนแหม อัน <laughs> ทุ่งดอกทานตะวันน้อย ซะมางามแท้เขาเจ้า แล้วจักหน่อยเขาเจ้าก็สิเอารถมาตัดหญ้าแม่จ้า เอารถมาตัดแล้วเขาเจ้าก็สิเอาไว้ถ้าไปเลี้ยงงัว อันนี้แม่กับลูก ก็สิแม่นแม่กับลูกแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นอยู่นำกันจ้า นี่ล่ะ อาหารหูอาหารตายามมื้อเช้าสมัยมาก็ได้ มันเพิ่นบ่เอาเข้าคอกได้จ้า เพิ่นเอาลามไว้ ถิ่มไว้ ว่าซั่นเพิ่นแนะนำ สมัยก็อันนี้ได้ 3 นาทีแล้วจ้า เว้าเรื่องสิบ่เฮ็ด บัดที่นี่เบิ่งเด้อ สมัยจะเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ อันนี้ย่างกลับบ้านจะเลิกงานเด้อ นี่เห็นบ่เนี่ย พายกระเป๋าจ้า เอาวิวสวยๆมาฝากได้อ สมัยจะให้เบิ่งมาเด้อ แม่กับลูก ให้มันพ่อกับลูกบุดอกค่ะ <laughs> ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อจ้า ฮักและคิดฮอดหมู่สุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้านะ แม่เบิ่งจ้า เบิ่งน้ำท่วมแหม เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มีงัวน้อย มีม้า เพิ่นเอาม้ามาเลี้ยงแหม นี่ล่ะทางสมัยย่างนี่แม่จ้า เขาเจ้าตัดแล้วดีดี สะอาดสะอ้านแม่จ้า บ่อนตึกแหแหม <laughs> เบิ่งในเปียงสมัยสิเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อ เบิ่งแน่ แม่ก็ว่า ลูกท้อเอาไว้ให้ลิงถือ เพิ่นว่า อันบัดนี้ นั่งปึกนี่ก็ มันกันไปบ่ได้ สมัยก็สิเซาเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดเป็นแบบว่าเขาเจ้ามีฟาร์มเนาะจ้าเนาะ พุ่นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อันนี้ล่ะ ที่แรก เอา หวยมาหาเจ้าของ อ่อน เล็ดต้นเจ้าของแม่จ้า คลิปนี้สมัยก็สิเอาประมาณจัก 3 นาทีพุ่นละ เป็นคลิปยาวไปนะจ้าเนาะ เพราะว่าขามาขาไปก็ 30 นาทีแม่จ้า เพิ่นก็เลยว่ามันหน่อยโพด ถ้าไล่ก็ไล่ แม่เบิ่งจ้า เบิ่งน้ำท่วมแหม เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มีงัวน้อย มีม้า เพิ่นเอาม้ามาเลี้ยงแหม นี่ล่ะทางสมัยย่างนี่แม่จ้า เขาเจ้าตัดแล้วดีดี สะอาดสะอ้านแม่จ้า แล้วขอแต่ว่าเฮาไล่เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถ้าไล่ 30 นาทีมันก็บ่ได้เด้อเธอ ว่าซั่นเพิ่นว่า สมัยย่างมาไปกลับนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ 30 นาทีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สมัยนี่จอบให้ก็จอบปลาบ้อนได้จ้าเด้อพี่น้อง จอบแดดออก วันนี้เห็นไหม เห็นแดดแล้ว บ่อนตึกแหแหม <laughs> เบิ่งในเปียงสมัยสิเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อ เบิ่งแน่ บ่อนตึกแหแหม <laughs> เบิ่งในเปียงสมัยสิเบิ่งวิวทิวทัศน์เด้อ เบิ่งแน่ ไว้ ถิ่มไว้ ว่าซั่นเพิ่นแนะนำ สมัยก็อันนี้ได้ 3 นาทีแล้วจ้า เว้าเรื่องสิบ่เฮ็ด บัดที่นี่เบิ่งเด้อ สมัยสิเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งท่าทางสมัยเด้อ สมัยจอบปลาบ้อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ้อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว เด้อ รายงานตัวจ้า สมัยเลิกงานแล้ว สมัยย่างกลับบ้านจ้า เอ็กซ์ไซส์ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ 49 กิโลค่ะ คลิปหน้าเอาใหม่ สวัสดีค่ะ มือหนึ่งจับกล้องเด้อจ้า นี่แม่กับลูก ก็สิแม่นแม่กับลูกแล้วเนาะ เนี่ยเพิ่นอยู่นำกันจ้า นี่ล่ะ อาหารหูอาหารตายามมื้อเช้าสมัยมาก็ได้ มันเพิ่นบ่เอาเข้าคอกได้จ้า เพิ่นเอาล่าม <laughs> ก็ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ฮักและคิดฮอดหมู่สู่คู่สู่คนเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้านะ ลงคลิปยาวไปเลย ไลฟ์สดสมัยกะ เพิ่นก็บอกให้ยี่ดอกเอื้อย ลาวคนเยอรมัน ลาวว่า อัน เฮาไล่ไว้นี่เลย เพิ่นเอาล่ามไว้ตรงนี้เลย นี่แหละทางสมัยสิย่าง กะอยากสู้อยู่แม่จ้า หมู่พวกเพื่อนฝูงสมัยคือท้อแท้ <laughs> ก็ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ฮักและคิดฮอดหมู่สู่คู่สู่คนเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้านะ เบิ่งท่าทางสมัยเด้อ สมัยจอบปลาบ่อน จอบแดดออก ซ้ำมาจอบปลาบ่อนแม่จ้า ซ้ำมาจอบตึกแหเนาะ เบิ่งได้เห็นแล้ว เห็นแดดแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สมัยนี่จอบให้ก็จอบปลาบ่อนได้จ้าเด้อพี่น้อง จอบแดดออก วันนี้เห็นไหม เห็นแดดแล้ว แม่เบิ่งจ้า เบิ่งน้ำท่วมไหม เบิ่งแน่พุ้นน่ะ มีงัวน้อย มีม้า เพิ่นเอาม้ามาเลี้ยงแม่ นี่น่ะทางสมัยย่างนี่แม่จ้า เขาเจ้าตัดแล้วดีดี สะอาดสะอ้านแม่จ้า พวกเพื่อน